รวบเลย เห็นปะ เห็นปะหมื่นสี่หมื่นสองหมื่นสี่หมื่นสองพอยิงเข้าไปอีกก็ปุ๊บระเบิดอีกหาไม่เจอ ulti ใส่เลยแล้วกัน ปุ้มสองหมื่นห้าโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะบัวระเบิดนะฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผมและวันนี้เราอยู่เกม Genshin Impact นั่นเองนะฮะ โดยภายในคลิปนี้ครับผมเราจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนั่นคือเจ้า Albedo นั่นเองนะฮะ โดยเจ้า Albedo เนี่ยจะเป็นตัวละครตู้กาชาตู้ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ แล้วรูปลักษณ์โดยรวมของน้องเนี่ยมันก็พูดกันตรงๆเนอะว่ามันเท่ไม่เท่าเทพหินจงหลี หลายๆคนก็เลยแบบปรามาสว่าแบบน้องคงน่าจะไม่เก่งว่าจะข้ามตู้น้อง ถึงเปิดก็เปิดมาเล่นแบบขำๆสักตัวหนึ่งละกันอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเว้ย ตอนแรกกะเปิดมาแค่ตัวเดียวไม่ต้องปลดดงปลดดาวอะไรเอามารีวิวขำๆอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะเออแต่พอเล่นไปเล่นมาน้องแม่งโคตรเก่งเลยทุกคน Albedo คือตัวละครที่เล่นสนุกมากสำหรับผมนะ วันนี้ผมก็จะจะมารีวิวนะฮะหลังจากที่ผ่านการใช้งานมาแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะเออทำตัวละครจนสุดนะฮะหาอาวุธปลดดาวไปแล้วระดับหนึ่งนะฮะโดยเจ้าตัวละคร Albedo เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นสองสายหลักๆแล้วกัน ก็คือสายแบบเอาออกมาวิ่งฟันเอากระบี่มาแบบวาดลวดลายนะฮะเป็นสาย ดี พี เอส ตีเองอันที่หนึ่งส่วนสายที่สองเนี่ยจะเป็นสาย sub ดี พี เอส นะผมสายระเบิดบัวเออคอยแบบกด skill E คอยแบบ ulti เสริม damage ให้กับเพื่อนๆในทีม คอยแบบกด ulti บ่อยๆ เพิ่มความชำนาญธาตุให้ตัวละครอื่นๆภายในทีมอะไรประมาณนี้นะฮะเออจะเป็นสองสายหลักๆแล้วกัน คือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันอยู่ที่การอวยเลยครับผม ทุกตัวละครสามารถเล่นเป็นสาย ดี พี เอส ได้สามารถเล่นเป็นสาย sub ดี พี เอส ได้ ไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามนะฮะเล่นให้สนุกมาเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยดีกว่าพรสวรรค์อ่าอันนี้เป็น skill การโจมตีปกตินั่นเองนะฮะนี่จะมีการโจมตีเป็นห้าขั้นนั่นเองนะฮะนี่ประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็จบด้วยห้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยเวลาตีรวมๆก็จะประมาณนี้ แล้วก็ชาร์จโจมตีนี่ประมาณนี้เลยนะผมซึ่งเราสามารถตัดแอนิเมชันการชาร์จโจมตีได้ด้วยการกดไปข้างหน้าจังหวะที่มันโจมตีเสร็จอะปุ๊บ กด กด ถ้าใช้จนว่าคล่องเนี่ยมันจะประมาณนี้ทุกคน มันจะรัวนะครับผมมันจะรัวกว่าปกติหรือว่าถ้าโจมตีแล้วศัตรูเนี่ยกระเด็นไปข้างหน้าเราก็สามารถกดนี้ได้ แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าปุ๊บอะไรประมาณนี้นะฮะเออก็ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า Albedo เนี่ยเท่าที่ผมไปอ่านที่ฝรั่งเขาสรุปมาเนี่ย Albedo เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่มี skill การโจมตีปกติเนี่ยเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยน่าจะน้อยเป็นอันดับต้นๆภายในเกมแล้วนะเออเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ค่อยเหมาะเอามาเล่นแบบเป็นสายตีสดๆเท่าไหร่เออถ้าอัพไปสุดใส่ของให้ถูกสายมันก็แรงได้แหละแต่อาจจะแรงไม่เท่าตัวละครอื่นเฉยๆส่วน skill ที่สองจะเป็นการเรียกบัวครับผมนี่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ Albedo เลยก็ว่าได้นี่ทุกคนดู ปึ้มนี่ ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยไอบัวนี่มันผุดมากลาง field ทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยคือต้องบอกก่อนว่าไอบัวเนี้ยเวลา monster ตัวอะไรก็ตามที่อยู่ใน area เนี่ยทุกคนเห็นปะไอ area วงกลมมันเนี้ยเมื่อ monster โดนโจมตีเนี่ยบัวมันจะระเบิดแล้วมันจะสร้าง damage ครับผมอ่าเดี๋ยวผมไปหา monster ลองแถวๆนี้สักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันจำได้แถวนี้มีปอลลิงอยู่อ่าโผล่ขึ้นมาแล้วแล้วเวลาเราวางบัวเนี่ยมันจะมี damage ด้วยทุกคนนี่ตึม แปดพัน กว่าแล้วทุกครั้งที่เราตีใส่ monster เนี่ยบัวมันจะระเบิดด้วย ซึมเห็นปะหมื่นสี่หมื่นสี่ทุกคนแล้วบัวเนี่ยมันจะระเบิดทุกๆสองวิก็คือเมื่อใดก็ตามที่มี damage โจมตีใส่มอนใน area วงกลมเนี่ยบัวมันจะระเบิดทุกๆสองวิก็คือสามารถทำ damage หมื่นสี่ทุกๆสองวิเลยก็ว่าได้แล้ว หมื่นสี่พัน เนี่ยไม่ใช่ หมื่นสี่พัน ธรรมดาทุกคนเป็น หมื่นสี่พัน แบบ damage skill แบบ เอ โอ อี ด้วยก็คือ damage แบบ damage หมู่ทุกคนเข้าใจปะเนี่ยเดี๋ยวผมลองใช้ดูปึ๊บคอยดูนะ โอ้ไอ้นี่โดนระเบิดไอ้นี่ไม่นับครับผมไอ้เมื่อกี้โดนระเบิดเดี๋ยววางใหม่ก่อน โอ้ยกูวางโดนระเบิดอีกแล้วให้ตายเถอะ Albedo กูจะแตกแล้วเนี่ย อ่านี่วางเอ้าไอ้นั่นตายไปเลยนี่ก็ไม่อยู่ในวงอีก อ่าเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวผมไปจิ้มใส่มันปุ๊บเห็นป่ะ อะไรประมาณนั้นครับผมคร่าวๆนะเออเรียกได้ว่าเป็น skill ที่สามารถเสริม damage ให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะนี่นี่เฮ้ยทำไมมันโผล่มาอีกแล้ววะเนี่ยนี่ เรียกขึ้นมาใช่ป่ะปุ๊บสมมุติผมเรียกอ่าน้องฟิดออกมา เรียกนกปุ๊บ เวลานกยิงใส่เห็นป่ะ เวลานกยิงใส่หรือว่าตัวละครอะไรก็ตามมาทำ damage ใส่มอนในภายในวงอ่ะ มันจะระเบิดแล้วเมื่อกี้เห็นป่ะระเบิดแบบหมู่ด้วยทุกคนก็คือตัวอะไรก็ตามที่มันอยู่ข้างๆบัวระเบิดเนี่ยก็จะโดน damage ไปด้วยอะไรประมาณนั้นเลยโคตรแจ่มแล้วคือวงแบบกว้างมากทุกคนแล้วดอกบัวของ Albedo เนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งหมดสามสิบวิ แล้ว skill cooldown ทุกคนเห็นป่ะน้อยมากเนี่ยผมสามารถใช้ได้อีกรอบแล้ว skill cooldown คือสี่วิแล้วอยู่ได้สามสิบวิคือเราสามารถสร้างไอ้วงเนี้ยได้ตลอดเวลาเลยเว้ยทุกคนสร้างได้เรื่อยๆเนี่ยแป๊บๆสามารถสร้างได้แล้วเนี่ยปึ้ม แล้วเจ้าดอกบัวอันนี้ถือว่าเป็น object ธาตุดินอีกอันนึงทำให้มันสามารถ combo กับเจ้าเทพหินได้นี่มาแล้วเฮียจงของเรานะฮะใส่เสาไปหนึ่งเห็นป่ะทุกคนมันสั่นพ้องกันได้เท่ากับว่าเสาของจงหลีเนี่ยสามารถทำ combo กับไอ้ดอกบัวนี้ได้ด้วย นี่ดูเลยสุดยอดป่ะทุกคนแล้วลองคิดดูว่ามอนที่อยู่ในวงเนี้ยมันจะหลบการสั่นสะเทือนยังไง เห็นป่ะมันแทบไม่มี area ที่แบบไม่โดนสั่นสะเทือนแล้วอ่ะคือมันสามารถเอาไปเล่นกับตัวละครอื่นๆได้เทพแต่ว่าถ้าเล่นคู่กับจงหลีเนี่ยคือแบบโอ้โหเหมือนแบบติดปีกเลยอะแต่จริงผมเชียร์เอาไปเล่นกับตัวละครอื่นมันก็เทพนะแค่มันระเบิดแบบหมื่นสี่ทุกๆสองวิเรื่อยๆแบบ เอ โอ อี แม่งก็เทพแล้วใช่ป่ะและดอกบัวเนี่ยไม่ได้มีแบบไว้ตั้งเท่ๆเฉยๆด้วยนะทุกคนมันสามารถเป็นลิฟต์ได้ด้วยไม่โอ้ยอย่างเฟี้ยวนะฮะแล้วสามารถสูงได้มากกว่านี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเวนตินี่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 แล้วก็ ปึ๊บขึ้นไปอ่า อะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยโหย เรียกได้ว่ามีประโยชน์ต่อการประจนภัยนะผมเอาไว้ไต่ผงไต่ผาอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วเรายังสามารถทำ air combo ได้ด้วยพอเราลอยปุ๊บเราก็สามารถ นี่ กระโดดลงมากระโดดลงมาตีสามารถกระโดดลงมาตีได้รัวๆนะฮะเนี่ยปุ๊บขึ้นไปใหม่ โดดลงมาตีใหม่สุดท้ายแล้วผมว่าใช้เวนติดีสุดเนี่ยใช้เวนติทำเงี้ยน่าจะเร็วกว่าน่าจะเร็วกว่าดอกบัว เออ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรก็ตามที่แบบเนี่ยเราสามารถขึ้นมายิงยืนยิงฟรีอยู่ข้างบนก็ได้ เอาเวนติแบบยืนหลอยฟรีเอาน้องคีมาโยนระเบิดเอาตัวละครที่มันแบบมี skill โจมตีระยะไกลอ่ะขึ้นมายืนยิงฟรีๆเลยสามารถหลบ field ไฟไหม้หลบ field ที่มันมีแบบไอน้ำแข็งได้อะไรประมาณนี้นะฮะเออก็ประมาณนั้นเลยสำหรับ skill E ของ Albedo นะฮะโคตรมีประโยชน์อ๋อแล้วก็ damage ของไอ skill การระเบิดของดอกบัวเนี่ยมันใช้ defense ในการคำนวณด้วยนะเออเพราะฉะนั้น Albedo เนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบเน้นค่า defense ค่อนข้างหนักๆเลยแหละเออแล้วก็มากับอันสุดท้ายก็ผมจะเป็น skill ulti นั่นเองนะฮะก็คือจะเป็นการเรียกดอกบัวขึ้นมาระเบิดเจ็ดดอกนะผมตุ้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 มซึ่งจะเป็นการระเบิดแบบวงกว้างนั่นเองนะฮะเออมาเดี๋ยวผมไปใช้ดูสักที่หนึ่ง อ่านี่ตรงนี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยววางหินก่อนปึ้ม แล้วก็ ulti ไป ฮึบ ตุ้ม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 เห็นป่ะทุกคนอะไรประมาณนี้นะฮะ ของผมเล่นเป็นสายไอ้ดอกบัวระเบิดอะระเบิดทีหมื่นห้าแล้วเห็นป่ะเอออะไรประมาณนั้นนะเนี่ยเอาเปลี่ยนเอาสายธนูมายิงก็ได้มันก็ระเบิดเหมือนกัน เห็นป่ะหมื่นสี่อะไรประมาณนี้นะเออ บัวระเบิดบัวระเบิดแล้วก็ธนูสะกิดไปปุ๊บ เห็นป่ะมันก็ระเบิดอะไรประมาณนี้ก็ผมถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุกเลยแหละแล้วก็เดี๋ยวลองไปจัดการหุ่นหน่อยดีกว่าทุกคนไหนๆก็มาตรงนี้แหละมาหน่อยพี่เบิ้ม อุ้ยโดนตาพี่เบิ้มพอดีเลยเมื่อกี้ โอ้ยพี่เบิ้ม แม่งเอ้ยส่งไม่ดีละ ส่งไม่ดีละ เดี๋ยวรอพี่เบิ้มล้มก่อนทุกคน นี่ตาแตกแล้วตาแตกแล้ว วางบัวไปชุดที่หนึ่ง วางเสาจงหลี วางเสาจงหลีทุกคนดู เห็นป่ะเราไม่ต้องทำอะไรเลยยืนเฉยๆนะฮะ เห็นป่ะ ดูเลือดดูเลือดหุ่นค่อยๆลดแบบโอ้โหเนี่ย แล้วก็ปิดท้ายด้วย ulti ซึม อุ้ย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 โดน โดนไปหมื่นสี่นะฮะเมื่อกี้เรียบร้อยหุ่นแตก อะไรประมาณนี้ครับผมคือแค่เรียก Albedo เนี่ยมากด E แล้วก็เปลี่ยนออกเนี่ยเอาตัวละครอื่นมาไล่ยิงใส่ monster ให้บัวมันระเบิดเนี่ยแค่นี้มันก็โหดแล้วอะคร่าวๆของ skill ก็จะราวๆประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ส่วน skill ที่ได้จากการปลดล็อกเลเวลเนี่ยก็จะเป็นเมื่อ monster เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาบัวมันระเบิดใส่ monster เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเลือด monster ยิ่งน้อยบัวมันยิ่งแรงอะไรประมาณนั้นอะส่วนอันนี้ก็น่าสนใจครับผมเมื่อตัวละคร Albedo เนี่ยใช้ skill ulti หรือว่า skill ท่าไม้ตายเนี่ยจะเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับตัวละครทุกตัวในทีม หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า หน่วยเป็นเวลา สิบ วิเออเพราะฉะนั้นตัวละคร Albedo เนี่ยจะเป็นตัวละครที่คอยแบบเพิ่ม damage ให้กับทีมไม่ว่าจะเป็นบัวระเบิดหรือว่าเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับทีมนั่นเองนะฮะแล้วด้วยความที่ว่า ulti เนี่ยมัน cooldown สิบสอง วิแล้วตัวละครธาตุดินเนี่ยเป็นตัวละครที่เก็บอณูธาตุได้เร็วมาก ulti เนี่ยใช้ mana น้อยทำให้ Albedo เนี่ยถ้าเล่นสายฟื้นฟูพลังงานเนี่ยสามารถ spam ulti ได้รัวๆฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับทีมได้รัวๆเลยนะฮะคือเกิดมาเป็น sup ดี พี เอส อย่างแท้จริงเลยเจ้า Albedo เนี่ยโคตรแจ่มทุกคนอย่างที่บอกตอนแรกผมกะแบบเปิดมาเล่นขำๆสักตัวละครหนึ่งไม่ต้องปลดดาวเอามารีวิวให้ทุกคนดูอะไรประมาณนี้ไปๆมาๆแม่งเล่นอย่างสนุกเลยทุกคนแล้ว skill E skill Q อ่ะเห็นปะ ulti cooldown สิบสอง วิ skill E cooldown สี่ วิ แล้วก็ในเรื่องของการปลดดาวตัวละคร Albedo เนี่ยจริงๆแล้ว Albedo ซี ศูนย์ นะผมว่าแม่งก็โหดแล้วนะแต่การปลดดาวเนี่ยแน่นอนมาช่วยให้ตัวละครเก่งขึ้นอยู่แล้วนะฮะแต่บอกได้เลยว่าแค่ ซี ศูนย์ ก็เก่งแล้วสำหรับตัวละคร Albedo นะสามารถเรียกออกมากด skill E แล้วก็เปลี่ยนออกรอบัวมันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามใน field ได้แล้วคือต่อให้ไม่ต้องปลดดาวอะ ตัวละคร Albedo มันก็บวกความชำนาญให้กับทีมทุกครั้งที่กด ulti คือถ้ามีงบปลดดาวได้ก็จะดีแต่ถ้าถามว่าไม่ปลดได้ไหมก็ได้แต่ถ้าปลดดาวเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นมีประโยชน์กับทีมมากขึ้นระดับหนึ่งเฉยๆเออมามาดูดาวที่หนึ่งกันสำหรับดาวที่หนึ่งเนี่ยจะทำให้ทุกครั้งที่บัวของ Albedo เนี่ยมันระเบิดมันจะให้พลังงานธาตุกับ Albedo หนึ่งจุดสอง หน่วยนั่นเองนะฮะทำให้เราสามารถแบบเก็บพลังงานธาตุได้เร็วขึ้นสามารถ ulti ได้รัวยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะเอออันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ระดับหนึ่งเลยนะทำให้ตัว Albedo เนี่ยสามารถ spam ulti ได้รัวๆเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับทีมได้แบบต่อเนื่องนะฮะเอออะไรประมาณนี้ส่วนดาวที่สองเนี่ยตอนแรกผมค่อนข้างคาดหวังพอสมควรเลยนะเพราะว่าดาวที่สองเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่าเมื่อบัวของ Albedo เนี่ยระเบิดโดนมอนตัวละครเนี่ยจะได้ buff Fatal Reckoning เนี่ยเป็นเวลา สามสิบ วิซึ่งไอ้ buff เนี้ยมันจะเพิ่มความเสียหายเข้าไปให้กับ ulti เป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ defense นะฮะแล้วสามารถ stack ซ้อนกันได้ สี่ ครั้งทำให้เวลาอยู่ใน field บัวแล้วบัวมันระเบิดใส่มอนแบบรัวๆเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มความรุนแรงให้กับ skill ulti แต่พอเอาไปลองใช้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้แรงเพิ่มขึ้นแบบโอ้โหอาหาขนาดนั้นนะเออแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ถือว่ามีประโยชน์มากขึ้นทำให้ตัวละคร Albedo เนี่ยสามารถ boost damage ให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะเออก็ถือว่าดีแต่ใครที่แบบกาปลดมาแล้วแบบ damage เพิ่มขึ้นแบบว้าวมันแรงขึ้นเยอะจังวะอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ขนาดนั้นครับผมอย่าคาดหวังก็ราวๆประมาณนี้นะสำหรับดาวที่สองแล้วก็ดาวที่สามตัวละคร Albedo เนี่ยจริงๆผมกะปลดถึงแค่ประมาณสามดาวพอเพราะว่าผมกะเล่นเป็น Albedo สายบัวระเบิดอยู่แล้วแล้วดาวที่สามเนี่ยจะเพิ่ม skill E ก็คือ skill บัวระเบิดนั่นแหละโดยจะเพิ่มระดับ skill สามระดับนั่นเองนะฮะเออบัวมันก็จะระเบิดแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ก็สำหรับสาย sup ดี พี เอส ที่กะเอา Albedo ออกมากด skill E ให้บัวระเบิดมาแรงๆเนี่ยปลดมาถึงสามเนี่ยก็โอเคแล้วเอออะไรประมาณนี้ส่วนดาวที่สี่เนี่ยจะเป็นดาวที่ทำให้การโจมตีพุ่งลงมาจากกลางอากาศเนี่ยมันแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะทุกคนถ้าเราเอามาคำนวณแล้วอ่ะจากปกติสมมุติพุ่งลงมาโจมตีหมื่นหนึ่งใช่ป่ะมันก็จะแรงขึ้นกลายเป็น หมื่นสามพัน เนี่ยใครนึกภาพไม่ออกก็คือการโจมตีอันเนี้ยไอการโจมตีอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยพุ่งลงมาโจมตีจากกลางอากาศมันแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครที่อยู่ในไอ area ของ skill E Albedo นะไอเนี่ยไอ skill เนี้ย มันก็จะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งปกติคนธรรมดาเนี่ยก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้ skill หรือว่าการโจมตีที่มันพุ่งลงมาจากกลางอากาศหรอกใช่ปะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยตัวละครเซียวเนี่ย skill play หรือว่า preview ที่มันหลุดออกมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครเซียวเนี่ยมันจะสามารถโดดแล้วพุ่งลงมาโจมตีได้เองแบบรัวๆแบบตุ้ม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  ไม่แน่นะไอ้ปลดดาวที่สี่เนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการ boost damage ของตัวละครเซียวในอนาคตก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นใครที่กะแบบในอนาคตเล่นเซียวเป็นตัวละครหลักเนี่ยผมว่าถ้ามีงบเนี่ยก็น่าลองปลดเหมือนกันนะ เพราะว่ามันอย่างที่เห็นอะความแรงเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะนะ แต่ถ้าใครที่แบบไม่ได้เล็งจะเล่นเซียวไว้หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นปกติก็ไม่ได้ใช้พุ่งลงมาโจมตีจากกลางอากาศอยู่แล้วนะฮะเท่ากับว่าดาวที่สี่นี่คือแบบไร้ประโยชน์ไปเลยถ้าไม่ได้ใช้นะแล้วก็ดาวที่ห้าครับผมจะเป็นเพิ่มความแรงให้กับ skill ulti นั่นเองนะฮะก็คือบัวระเบิด ulti เนี่ยก็จะแรงขึ้นนั่นเอง ส่วนดาวที่หกเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่า Albedo เนี่ยมันโกงที่ดาวที่หกเหมือนกันทุกคน ทุกครั้งที่ตัวละครเนี่ยสามารถเก็บผลึกที่สร้างจาก skill E ใน area ได้เนี่ยแล้วได้รับโล่เนี่ยนอกจากได้รับโล่แล้วเนี่ยตัวละครยังจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วย และไอการเพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็น Final Damage นะก็คือเป็นตัวคูณสุดท้ายอ่ะก็คือปกติโจมตีหมื่นเนี่ยมันก็น่าจะเพิ่มกลายเป็นแบบ หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้นะผมเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะซึ่งถือว่าเยอะมากทุกคนใครนึกภาพไอ้ผลึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองผมจะได้ผลึกจากตัวอะไรบ้างวะผมหาเหยื่อก่อนนี่นี่นี่ผมเจอเหยื่อแล้วทุกคนลากเหยื่อลงน้ำก่อนให้เหยื่อติดธาตุน้ำก่อนแล้วผมกางบัว โอเค เดี๋ยวเราจะได้ผลึกจากการโจมตีใส่มันเนี่ยแหละ เปี้ย อ่าเห็นผลึกไหมเวลาเราเก็บผลึกได้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้โล่แล้วเวลาเราได้โล่จากผลึกเนี่ยถ้าตัวละคร Albedo ของเราปลดหกดาวเนี่ยเราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอออะไรประมาณนั้นนะฮะ เท่ากับว่าตัวละคร Albedo เนี่ยนอกจากกด skill E ให้บัวมันระเบิดเปียบเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างรัวๆแล้วเนี่ยเวลากด ulti เพิ่มความชำนาญธาตุให้กับทีมอีกและเวลาสร้างอนุธาตุเก็บผลึกก็ยังบวก damage ให้กับทีมเข้าไปอีกโอ้โหนี่มันโคตรตัวละคร sup ดี พี เอส ได้กับทีมเลยนี่หว่าใช่ป่ะก็ประมาณนี้เลยนะผมคร่าวๆสำหรับการปลดดาวเจ้าตัวละคร Albedo นะฮะซึ่งบอกเลยเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบเล่นสนุกอะแล้วก็เรื่องทีม combo ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองพาไปลงดันสักดันละกันว่ามันเหมาะกับตัวละครแบบไหนอะไรยังไงนะฮะเออ คือจริงๆ Albedo เนี่ยผมว่า combo เนี่ยมันแทบจะไม่ตายตัวเลยนะด้วยความที่มันเป็นธาตุหินมันไม่สามารถไปแบบ combo ผสมธาตุกับธาตุอะไรได้แต่ด้วยความที่ว่า skill E ของมันเนี่ยสามารถแบบบัวระเบิดเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างได้รัวๆเนี่ยทำให้ไม่ว่ามันจะไปคู่กับทีมอะไรเนี่ยบัวมันก็ระเบิดได้เนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปให้ดู ผมจะบอกทีม combo ที่มันน่าจะเข้ากับ Albedo มาสักประมาณทีมสองทีมแล้วกันนะเออทีมแรกก็คือเวนติ โอเคเริ่มต้นมานะผมเดี๋ยวเราจะใช้เวนติของเราเนี่ยรวบมอนก่อนเลยนะฮะแล้วด้วยความที่ไอ้ skill E ของ Albedo เนี่ยมันจะเป็น damage แบบหมู่ รวบเลย เห็นปะระเบิดรัวๆทุกคนเห็นปะเห็นปะ ระเบิดหมื่นสองหมื่นสองรัวๆเลย เห็นปะหมื่นสี่หมื่นสองหมื่นสี่หมื่นสองพอยิงเข้าไปอีกก็ปุ๊บระเบิดอีก หรือว่าเราเอานกออกมาช่วยยิง ช่วยระเบิดด้วยก็ได้เอออะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยยิงเปี้ยงระเบิด ทุกๆสองวิทุกๆสองวิเปี้ยงระเบิดเห็นป่ะหมื่นสี่รัวๆเลย ผมไม่ต้องทำอะไรเลยรอบัวระเบิดอย่างเดียวอ้าวหายไปไหนแล้วล่ะไอ้หนุ่ม ไม่ยิงเราแล้วก็อยู่ไหนละอยู่ไหนละ หาไม่เจอ ulti ใส่เลยแล้วกัน ปุ้มสองหมื่นห้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าบัวระเบิดนะฮะเอออะไรประมาณนี้เลยคือตัวอะไรก็ตามที่เวลาเราแบบ summon นก summon เสา หรือว่า summon อะไรก็ตามมาทำ damage ภายในวง E ได้เนี่ยมันช่วย Albedo สร้างบัวระเบิดได้หมดเลยครับผมแต่ที่ผมบอกว่าเวนติมันเหมาะที่สุดเนี่ยเพราะว่ามันรวบมอนทั้ง field เนี่ยมารวมอยู่ในกระจุกกระจุกเดียวแล้วเวลาบัวมันระเบิดเนี่ยมันจะได้โดนทุกตัวอะไรประมาณนั้นนะเออ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลงแบบ speedrun ให้ดูทุกคนว่าเวลาแบบลงครบครบ combo เนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงนะฮะ เรียกนกก่อน รวบปุ๊บ เอาปิดเรียกนกปุ๊บ ใส่บัวปุ๊บ เวนติปุ๊บเข้าไป เนี่ยบัวระเบิดดอกละหมื่นสี่นะทุกคนเห็นป่ะจบและอย่างไวยี่สิบหกวินะครับผมดัน artifact ลมนะฮะแล้วก็ Albedo เนี่ยมาแจกโล่ด้วยเห็นป่ะเออโคตรแจ่มนะทุกคนแต่จริงๆมันจบเร็วเพราะว่าหลายๆตัวละครนี่แหละเวนติมันก็แรงด้วยแต่ Albedo เนี่ยก็หมื่นสี่ก็ไม่ใช่น้อยๆอ่ะใช่ป่ะแล้วมันคือ damage แบบหมู่ด้วยเรียกได้ว่าเป็นโคตร sup ดี พี เอส เลยก็ว่าได้มาเดี๋ยวเรามาดูทีมรูปแบบที่สองกันเวลาบัวระเบิดเนี่ยข้อเสียของมันก็มีอยู่ทุกคนเวลา skill E มันระเบิดเนี่ยแล้วมัน drop ผลึกธาตุออกมาเนี่ยมันจะเป็นการล้างธาตุมอนตัวนั้นๆออกอย่างถ้าเราแบบอยากจะผสมธาตุไฟใส่มอนที่มันติดสายฟ้าอยู่เพื่อเอา overload เนี่ยถ้าบัวมันระเบิดแทรกขั้นตรงกลางเนี่ยปึ้งธาตุสายฟ้าที่มอนก็จะหายไปกลายเป็นผลึกสายฟ้าออกมาพอเราใช้ skill ธาตุไฟใส่มอนที่มันไม่ติดสายฟ้าแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะเอออันนี้คือข้อเสียของบัวก็คือเวลาบัวมันระเบิดใส่มอนเนี่ยมันจะเป็นการล้างธาตุในตัวมอนนั้นๆออกทำให้เราแบบผสมธาตุไม่ได้ตามที่ใจต้องการในบางจังหวะเหมือนกันนะเอออันนี้ก็เป็นข้อเสีย ของบัวนั่นเองอืมทีมที่สองที่มันเหมาะเนี่ยก็คือทีมหินนั่นเองนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยความที่เป็นธาตุหินเวลาที่อนูธาตุหินมัน drop มาเนี่ยมันก็จะช่วยให้ตัวละครธาตุหินเนี่ย ulti เร็วมากๆแล้วธาตุหินสามตัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โห ulti กันแบบบ้านช่องพังนะทุกคนเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะฮะเป็นทีมที่เล่นสนุกมากใครที่แบบ main ตัวละครหลัก Traveler ธาตุหิน main หนิงกวงเนี่ยโอ้โหน่าจะฟินในอารมณ์อ่ะทุกคนเริ่มมาปุ๊บอ่านี่ กลาง E ไปก่อนเลยใส่นี่แล้วก็ กลางโล่กลางเสา นี่กลางอีกเสานี่ต่อให้ยืนเฉยๆ damage ก็เด้งรัวๆนะฮะ แล้วดู ulti ทุกคน ulti คือแบบมารัวๆเดี๋ยวลองใช้ดูปึ้มใส่เข้าไปดอกที่หนึ่ง เอา Albedo ออกมาปึ๊บ เรียกโอ่งมาอีกหนึ่งเรียกโอ่งมาอีกหนึ่งบัวก็เลยหาย มอนหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยนี่จงหลีมาแล้วจงหลีมาอีกแล้วจงหลีมาอีกแล้ว ซึมมีค่าหมื่นครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว Albedo ulti วนมาอีกแล้ว ซึมโอ้โหไม่โดนอะไรเลยนะฮะโดนป่าวะโดนครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะเออก็ถือว่าเป็นทีมแบบไมเคิลเบย์นะทีมแบบระเบิดบ้านช่องพังคือเรารอแค่มอนเดินเข้ามาใน field E อะทุกคนแล้วเราก็ตั้ง object อะไรก็ตามที่มันแบบสั่นพ้องอะแต่ combo นี้ต้องมีแบบจงหลีกับ Albedo เป็นหลักนะทุกคนแล้วถ้าเป็นจงหลีที่ปลดดาวหนึ่งได้จะดีมากมันสามารถตั้งเสาได้สองเสา แต่จริงๆจงหลีปลดศูนย์ก็ได้เพราะว่าเราสามารถเอาตัวละครอีกตัวหนึ่งเนี่ยมาตั้งไอ้ธาตุหินก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเสาปึ้มลองดูลองดูถือว่าเป็น combo ที่เล่นสนุกนะฮะแล้วก็ทำ damage ได้แบบโอ้โหสวยงามอ่ะผมถือว่าเป็นการเล่นที่แบบสวยงามนะเออแล้วก็ในส่วนของอาวุธกับ artifact Albedo เนี่ยจะใส่เป็นราวๆประมาณนี้แล้วผมโดยผมจะขอแนะนำสำหรับสายแรกก่อนแล้วกันนะผมก็คือสาย ดี พี เอส เอาออกมาวิ่งแบบวิ่งฟาดนะทุกคนคือไม่ได้เน้น damage จากบัวอย่างเดียวเอาออกมาวิ่งแบบตบตีกับ monster ด้วยอะไรประมาณนี้เป็นดาบ บี พี ครับผมเนื่องจากว่ามันมีออฟลองเนี่ยเป็น crit rate ทำให้มันสามารถ build artifact ง่ายสามารถเอามากวัดแกว่งนะฮะบัวก็ระเบิดติด cri เวลาฟาดก็แรงด้วยติด cri ด้วยเวลาฟาดสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองได้อะไรประมาณนี้นะผมสำหรับสายวิ่งตีไอ้ดาบนี้ก็น่าจะโอเคที่สุดแต่อย่างที่ผมบอกอะว่า Albedo สาย damage กายภาพเนี่ยด้วยความที่ skill มัน damage เปอร์เซ็นต์มันน้อยอะมันเลยไม่ค่อยเหมาะจะเล่นเท่าไหร่นะแต่ถ้าใครรักที่จะเล่นเนี่ยก็เล่นได้แต่ถ้าเอาไปเทียบ damage กับตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็จะแบบด้อยๆหน่อยเอออะไรประมาณนั้นไอสายนี้ผมไม่ได้เล่นแต่เท่าที่ผมไปดูที่ฝรั่งเขาแนะนำมาเนี่ยก็แนะนำไอ้ดาบนี้นี่แหละเอออะไรประมาณนั้นส่วนสายที่สองเนี่ยจะเป็นสาย sub ดี พี เอส นั่นเองนะฮะมีดาบหลายเล่มที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะดาบแรกก็คือดาบนี่เลยเป็นดาบ Festering นะผมเป็นดาบที่เกมมันแจกมาให้ซึ่งความเจ๋งของเจ้าดาบนี้เนี่ยก็คือออฟลองเนี่ยมันเป็นฟื้นฟูพลังงานทำให้ Albedo เนี่ยสามารถเก็บอนูธาตุฟื้นฟูได้เร็วสามารถ ulti ได้ถี่ขึ้นแล้วอย่างที่รู้ว่าเวลา ulti มันจะแจกความชำนาญธาตุให้กับทีมหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าหน่วยรัวๆนะฮะแล้วความสามารถของดาบมันเนี่ยก็คือสามารถสร้างความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว damage ธาตุเนี่ยจะมีโอกาสติด cri มากขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ด้วยเออ damage ธาตุก็คือ damage ที่ได้จากการวางบัวบัวระเบิด skill ulti ของบัวอะไรพวกเนี้ย damage อะไรก็ตามที่มันเป็นสีน้ำตาลสีเหลืองๆอ่ะนั่นแหละจะแรงขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสติด cri มากขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์หมดเลยนี่คือขัดหนึ่งนะทุกคนถ้าขัดห้าเนี่ยมันก็จะยิ่งกว่านี้อีกคือดาบเนี้ยตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้ว่ามันคือดีที่สุดหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องขัดห้าก่อนนะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมยังไม่สามารถหาขัดห้ามาใช้ได้ตอนนี้เกมมันยังไม่สามารถ craft ไปจนถึงแบบขัดห้าได้แต่มีแนวโน้มว่ามันอาจจะเป็นดาบที่น่าจะดีที่สุดนั่นเองนะฮะส่วนอันที่แนะนำรองลงมาเนี่ยนี่เลยครับผมเป็นดาบที่ทุกคนแบบน่าจะเคยมีมันอ่ะแต่ไม่รู้ว่ากินไปหมดแล้วหรือยังนะฮะไอ้ดาบเนี้ยเป็นดาบ Harbinger ระดับสามดาวหลายๆคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยดาบสามดาวมันจะแรงเหรอพี่นี่ครับผมดูความสามารถมันซะก่อนออฟลอมเป็นความแรง cri สี่ สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อตัวละครเนี่ยพลังชีวิตสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีโอกาสติด cri มากขึ้นอีก ยี่สิบแปด เออ แล้วปกติตัวละคร Albedo เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนออกมาแบบบู๊ล้างผลาญอยู่แล้วไง เวลาผมเล่นสาย sup ดี พี เอส เนี่ยเปลี่ยนออกมาก็กด skill E แล้วก็เปลี่ยนออกทำให้เลือดตัวละคร Albedo เนี่ยมันแทบจะเต็มอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนดาบเนี้ยมันบวก cri เข้าไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทำให้เราสามารถ build artifact ได้ง่ายขึ้น ความแรง cri บวกอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ข้อเสียของดาบที่ attack โจมตีพื้นฐานน้อยเนี่ยคือต้องเข้าใจก่อนว่า skill บัวระเบิดของ Albedo หรือว่า skill ulti เนี่ยส่วนมากความแรงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่า defense มากกว่าทำให้บางทีแบบโจมตีพื้นฐานเนี่ยมันไม่ได้แบบเอฟเฟกอะไรมากขนาดนั้น สิ่งที่มันเอฟเฟกมากกว่าเนี่ยก็คือความแรง cri กับอัตรา cri ที่เราได้จากดาบมากกว่าเอออะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วด้วยความที่มันเป็นอาวุธ สาม ดาวเนี่ยทำให้มันอัพง่าย ใช้วัตถุดิบประหยัดกว่าดาบ ห้า ดาว สี่ ดาวอะไรประมาณนี้นะฮะเอออันนี้คือ the best ณปัจจุบันนะทุกคนณปัจจุบันที่เรายังไม่สามารถปลดไอ้ดาบเนี้ยปลด ห้า ได้ยังขัดเกลาหนึ่งอยู่เนี่ยตอนนี้ผมก็แนะนำว่าใส่ดาบอันเนี้ยคือ the best และของสาย sup ดี พี เอส สายบัวระเบิดแบบแรงๆเนี่ยก็ต้องดาบนี้นี่แหละ ส่วนดาบ สี่ ดาวอันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นดาบเฟเวเนียสเนี่ยจริงๆดาบเฟเวเนียสจริงๆถามว่าเหมาะไหมจริงๆมันก็เหมาะนะ แต่ว่าอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะผมว่าไอเอฟเฟกของดาบเนี่ยที่เวลาตัวละครโจมตีติด critical แล้วมันจะสร้างอณูธาตุเนี่ยถ้าตัวละคร Albedo เนี่ยไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ยเอฟเฟกของดาบมันจะไม่มีนะทุกคนต่อให้บัวอยู่ในสนาม แต่ว่า Albedo ไม่ได้อยู่ในสนามเนี่ยเราเปลี่ยนตัวละครอื่นออกมาแล้วอ่ะไอเอฟเฟกที่ว่าบัวระเบิดติด critical เนี่ยมันก็จะไม่ได้อณูธาตุอยู่ดีนะคือถ้าจะเล่นไอดาบเฟเวเนียสเนี่ยก็ต้องเอา Albedo เนี่ยออกมาแบบออกมาฟาดมอนเป็นตัวละครหลักเลยไม่เปลี่ยนออกมันถึงจะ gen อณูธาตุให้กับทีม ส่วนไอ Sacrificial เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ skill E ของ Albedo เนี่ย cooldown มัน สี่ วิทุกคนมันไม่ต้อง reset ก็ได้อะ cooldown มันน้อยอยู่แล้วนะฮะไม่จำเป็นดาบ Sacrificial ไม่เหมาะเลยโอเคแล้วเราประมาณนี้นะผมสำหรับอาวุธนะฮะตอนนี้ที่ผมแนะนำมากที่สุดสำหรับสาย sup ดี พี เอส เนี่ยก็จะเป็น Harbinger เนี่ยแหละ the best ณตอนนี้ส่วนในอนาคตเนี่ยตอนที่ไอ้ดาบเนี่ยมันขัดจนถึงระดับ ห้า ได้แล้วเนี่ยอาจจะดีกว่าหรือไม่เดี๋ยวถ้าผมได้ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีแล้วกันนะฮะมาดูในเรื่องของ Artifact กันบ้างนะฮะสำหรับ Artifact เนี่ยถ้าจะเป็นสายแบบเดินฟาดเดินตีสดๆเนี่ยผมแนะนำเป็นเซตเปตราครับผมเป็นเซตโบนัสความเสียหายสิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เซต Gladiator แต่ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เป็นสาย sup ดี พี เอส ถ้าเป็นสายตีสดเนี่ยก็คือเล่นเหมือนสายตีสดตัวอื่นเลยครับผมก็คือช่องนาฬิกาจะใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ช่องถ้วยเนี่ยผมก็ไม่เชียร์ให้ใส่เป็นโบนัสกายภาพอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่า damage ที่มันได้จากบัวระเบิดอะมันเยอะมากทุกคนแล้วไหนจะอันตรง ulti อีกอะคือใส่โบนัสความเสียหายหินอะมัน boost damage ได้แบบถึงพลิกถึงขิงกว่า ดี พี เอส damage per second อะมันจะเยอะมากกว่านะฮะมากกว่าเราใส่โบนัสความเสียหายกายภาพแล้วออกไปแบบฟาดฟันรัวๆลำกระบี่รัวๆนะฮะแล้วก็ส่วนหมวกก็จะเป็น crit damage นั่นเองนะฮะอะไรประมาณนี้ แล้วก็สำหรับสายต่อมาเป็นสายที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเซตเปตรานะฮะเซตโจมตีธาตุดินแรงขึ้น สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คู่กับ Noblesse ulti แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยออฟหลักๆที่เราต้องทำการเน้นเนี่ยก็คือ crit rate crit damage defense แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานนั่นเองนะฮะ ไอสายเนี้ยจะสามารถ boost damage จากการระเบิดของบัวได้ดีที่สุดและ ในส่วนของนาฬิกาเนี่ยผมลองใส่แล้วว่าระหว่าง Attack เปอร์เซ็นต์กับพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์เนี่ยอันไหนจะช่วยให้บัวมันระเบิดได้แรงกว่ากัน ผมทดลองตอน ซี ศูนย์ ด้วยนะทุกคนก็คือตอนที่ตัวละครแบบไม่ได้ปลดดาวด้วยเนี่ย Defense ก็เห็นผลมากกว่าอยู่ดีเว้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นแบบสายกด E แล้วบัวระเบิดแรงๆเนี่ย Defense เห็นผลมากกว่าครับผมตามนั้นเลยนะฮะเออส่วน stat ก็จะเน้นค่า Critical ค่า Critical Damage Attack มีได้ก็จะดี Attack ถามว่ามีดีไหมก็ดีครับผมสามารถ boost Damage เข้าไปได้เหมือนกันแต่ไม่เท่า Defense สำหรับ skill E นะส่วนถ้วยแน่นอนอยู่แล้วครับผมว่าต้องเป็นโบนัสความเสียหายหินนะฮะ Damage สีเหลืองอะไรก็ตามอ่ะถ้าใส่โบนัสความเสียหายหินอ่ะคือได้หมดเลย ส่วนหมวกก็จะเป็นความแรง cri นั่นเอง หรือว่าจะใส่เป็น crit rate ก็ได้นะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าต่อให้ความแรง cri เนี่ยแรงแค่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าตีไม่ติด cri เนี่ยก็เปล่าประโยชน์เออเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นความแรง cri เยอะๆเนี่ยค่า crit rate นะไม่ควรจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ artifact ของเจ้า Albedo นะฮะเนี่ย stat ที่ผมทำได้ก็ประมาณนี้เลย พลังป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะส่วน crit rate เนี่ยของผมส่วนตัวผมว่ามันน้อยไปหน่อยอยากได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใจผมนะส่วน crit damage ตอนนี้ก็ สองร้อยยี่สิบห้า นะฮะบัวระเบิดก็อย่างที่เห็นว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนั้นเลยครับผมเหลืออะไรกว่าจริงๆน่าจะครบแล้วนะเออยังไงก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับนานาสาระประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะผมก็น่าจะพูดไปหมดแล้วหลังจากที่เล่นเจ้าตัวละครนี้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าสนุกมากทุกคนมันคือเหมือนมีน้องฟิตอะน้องอีกาเพิ่มขึ้นมาอีกตัวใน field เลยเว้ยเนี่ยเรียกนกออกมา เรียกบัวออกมา แค่เราไม่ต้องทำอะไรทุกคน รอนกมันยิงแล้วบัวก็ระเบิดก็ทำ damage มอนตายได้หมดดงแล้วอะไรประมาณเนี้ยเอออย่างน้อยๆเนี่ยสุ่มมาเล่นแบบไม่ต้องปลดดาวอ่ะแค่นี้ก็สนุกแล้วอ่ะช่วย boost damage ให้กับทีมได้แบบมหาศาลแล้วนะฮะแถมถ้าปลดดาวเนี่ยยังสามารถ boost damage ให้กับทีมในดาวที่ หก แต่ดาวที่ หก มันแพงอ่ะผมก็ว่าจะไม่เอาเหมือนกัน แล้วดาวที่สี่เนี่ยอาจจะเป็น key damage ให้กับตัวละครเซียวในอนาคตได้อีกด้วยนะเอออันนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอาดาวสี่ได้ไหมแต่ก็นั่นแหละไม่ปลดดาวก็โหดแล้วครับผมสำหรับตัวละครนี้นะฮะเออยังไงก็เชียร์ให้หาไว้สักหนึ่งตัวเอาไว้เล่นสนุกสนุกใน ไอ ดี แล้วกันเอออะไรประมาณนี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วกันนะผมที่รับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะอยากให้ได้ประโยชน์จริงๆ และถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะพยายามเล่นให้มันถึงแก่นพยายาม research ข้อมูลมาให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดและยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันด้วยแล้วกันนะผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิปรีวิวตัวละครแบบนี้อีกแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace.